คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่รักรถนะใครดูคลิปนี้แล้วสำหรับคนที่รักรถเนี่ยต้องดูเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโชคนะครับเพราะว่าโชคเนี่ยที่เราซื้อมาเป็นแพงหรือคนที่แบบแถมรถมาเป็นแพงหรือเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยเราจะแค่ฉีดแค่ล้างมันแต่จริงๆเนี่ยพี่หมีก็ไปถามว่าบางคนหนึ่งแต่งรถเนี่ยเขาแต่งรถทำไมเขาต้องเอาผ้าคลุมโชคมันดูแบบเวอร์ไปไหมแต่พอเราไปถามเราจอดรถจริงๆอะเพราะว่าเราก็ที่เขากันเนี่ยไม่ใช่เพราะความสวยหรืออะไรเขาเป็นห่วงโชคเพราะว่าโชคบางอันมันแพงมากถึงว่ามันสวยแต่ว่าเราก็ไม่อยากโชว์เพราะว่าทรายเอยฝุ่นเอยหรืออะไรที่มันเข้าไปอัดทำให้โชคมันเสียเนี่ยมันทำให้โชคเราพังง่ายพังเร็วขึ้นถ้าเรามีผ้าคลุมโชคเนี่ยมันจะทำให้เราโชคเนี่ยอยู่ได้ยืดระยะการใช้งานได้ยาวมากเพราะว่าถ้าฝุ่นหรือทรายไม่เข้าไปเนี่ยโชคก็จะแบบใช้ได้นานแล้วก็ดีอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วพี่หมีก็เลยหาว่าแล้วผ้าคลุมโชคมันเท่าไหร่ล่ะจริงๆนึกว่าจะแพงกว่านี้ก็โอ้พอเราไปดูเนี่ยโหหลัก60 บาท50 บาทไม่ถึง100ก็มีนะหรือว่าดีๆก็200-300ถือว่าโหเป็นหนังก็มีนะบางคนบอกเป็นหนังก็มีนะเรารู้สึกจริงเราเอาซื้อผ้ากันโชคมาคลุมอะเดี๋ยวพี่หมีก็จะสั่งมาแล้วก็ซื้อมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องใช้นะทุกคนเพราะว่าผ้าคลุมโชคเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะสมมติเราโชคเนี่ยระยะเวลาประมาณ3 ปีถ้าเราผ้าคลุมโชคดีๆเนี่ยพี่หมีว่าอาจจะแบบยืดอีกสัก2 ปีได้เลยนะเพราะว่าโชคเนี่ยมันสิ่งที่แบบ ทำให้เราไม่ปวดหลังนะถ้าโชคเสียเนี่ยขึ้นมาเนี่ยทำให้เราปวดหลังมันเด้งแล้วคนซ้อนหรือว่าคนที่นั่งหลังก็ปวดหลังนะใครอย่ามองข้ามเรื่องนี้เวลาแต่งรถเนี่ยก็สำหรับคนแต่งรถที่แบบเน้นเพื่อสุขภาพเน้นเพื่อใช้งานจริงเนี่ยไม่ควรพลาดผ้าคลุมโชคนะครับสนใจพี่หมีทิ้งลิงก์ไว้นะครับโอเควันนี้พี่หมีแนะนำว่าเราควรจะซื้อผ้าคลุมโชคนะคนรักรถก็ไม่ควรจะมองข้ามมันอาจจะไม่ดูเท่นะแต่ว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่าคุ้มมากๆแน่นอนทุกคนวันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย